สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเอื้อยน้องกินแซ่บนะคะเนาะมื้อนี้สิพามากินตำข้าวปุ้นค่ะพี่น้องค่ะอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ วันนี้มากับแมงทอดค่ะ ของแปลก <laughs> มีรถด่วนกับจิ้งหรีดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นเพิ่นขายคนต่อคิวกันก็เลยลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องถ้าแซ่บแล้วก็กับแคบหมูคือเก่ามามาค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆนำกันนะคะเด้อ กับมื้อนี้มีต้นทานตะวันค่ะ กับผักอีตู่แล้วก็ผักนี่คือเก่าเนาะค่ะเนาะผักก็บ่หลายดอกค่ะพี่น้อง อุ๊ยอิหยังกระเด็นเข้าตาเนาะ <laughs> คำแรกก็สิเข้าตาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะ ตำเผ็ดๆคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ คำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ อืม พี่น้องค่ะ เหี่ยปากค่ะ อุ้ย <laughs> ตำใส่บักกอกนำนะคะพี่น้อง อืม อืมแม่นค่ะ อืม ลองมากินเบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> แซ่บด้วยค่ะมันมันๆค่ะ อืม อืมเป็นหยิบยากบาดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ผักอีตู่ค่ะ อืม คำใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเอียงบ่ค่ะ อืม อืม อืมนะคะ นี่ค่ะเส้นข้าวปุ้น แม่งมันหยิบอย่าง สดค่ะ อืมเนาะมัน อืม อืม ลูกบ่เห็นนั่นเองค่ะลูกคนหน่อย หาเห็นกสิยานแม่อีกแล้ว แม่กินโตอีหยังน้อมาสิวะ ทานตะวันอ่อนแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้เอาไปพัดน้ำมันหอยก็แซ่บนะคะ อืม เขาแรก <coughs> เขาง่ายแต่ว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มากินน้ำกันนะคะเด้อ มาในกับผ้ากินกับตำมะฮุงกับกระปุดอยู่นี่แหละค่ะ อืม ผักอีตูค่ะ อืม อู้หลุดมือค่ะพี่น้อง อืม อืม แคบหมูค่ะ อืม จริงๆอยากกินหมูกรอบค่ะพี่น้อง บ่ทันมีเวลาเฮ็ดอยู่ค่ะ จักอย่างหยังเนาะค่ะเนาะ อืม อืม น้องค่ะ แซ่บ มันมันมัน อืม อืม สดสดค่ะ อืม อืม เลิศค่ะเลิศ นี่ค่ะ ทำยังไงเหมือนนั้นอะ อืม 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 อืมอิ่มแล้วพี่น้องค่ะ บนแล้วค่ะ แล้วเมื่อไหร่แล้วจะเครื่องเคียงอีหยัง อันเนี้ยอยู่นี่ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องคะสมกับคืออยากเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ